เชิญเลยครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ กระผมนายสมภพ ปราบณรงค์ เลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศครับ ขออนุญาต นำเรียนเป็นเบื้องต้นว่า กฎหมายที่แก้ไขเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายคุ้มครองแรงงานมีลักษณะสำคัญประการหนึ่ง คือเป็นกฎหมายที่กำหนดมาตรฐาน ขั้นต่ำ ที่นายจ้างกำหนดให้ลูกจ้างต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ ถ้านายจ้างไม่ปฏิบัติตาม ปกติจะมีโทษเอาไว้ กฎหมายอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นกฎหมายที่สูงกว่ามาตรฐานขั้นต่ำ ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่จะบริหารก็คือกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ กฎหมายแรงงานสัมพันธ์นั้นเป็นกฎหมายที่ กำหนด ให้นายจ้างกับลูกจ้างสามารถตกลงกันได้ ในสิ่งที่สูงกว่ามาตรฐานขั้นต่ำตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดไว้ จะแบ่งแยกเป็นสองระดับระดับ มาตรฐานขั้นต่ำกับระดับที่สูงกว่ามาตรฐานขั้นต่ำครับ เมื่อกลับมาดูร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ร่างพระราช พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย ในมาตรา ยี่สิบสาม ทับหนึ่ง เป็นบทบัญญัติที่ไม่ได้มีกำหนดโทษเอาไว้ครับ ไม่มีบทกำหนดโทษว่าถ้าเกิดสองฝ่ายไม่ปฏิบัติตามเนี่ย นะครับ จะมีบทกำหนดโทษเป็นประการใด นะครับ พอมาถึงในวรรคสอง ที่เติมคำว่าในจ้างจัด เหตุผลเพราะว่า เดิมเนี่ย ไม่ได้เขียนครับว่าใครเป็นคนจัด และกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำเลยต้องกำหนดเอาไว้ว่าใครเป็นคนจัด เพราะ ถ้าเกิดว่ากฎหมายกำหนดเป็นหน้าที่ให้จัดแล้วเนี่ย แล้วนายจ้างไม่จัด พนักงานตรวจแรงงาน อาจใช้อำนาจ ของพนักงานตรวจแรงงาน ตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเก้าวรรคหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอนุสามประธานโทษครับ สั่งให้ นายจ้างหรือลูกจ้างปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ แต่อย่างไรก็ดีแม้พนักงานตรวจแรงงานจะมีอำนาจสั่งทั้ง นายจ้างและลูกจ้างให้ปฏิบัติตามคือให้จัดทำเป็น เป็นข้อตกลง แต่คำสั่งนั้น เมื่อไปดูในบทลงโทษ ถ้าเกิดว่า ไม่มีการปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานเนี่ย มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบหก ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน เอาผิดกับนายจ้าง ผู้ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งตามมาตรา หนึ่งร้อย สามสิบเก้า วงเล็บสาม ฝ่ายเดียวครับ คือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้น ในตัวกฎหมายตรงนี้ นะครับก็ ทางกรรมาธิการก็ ขอให้ใส่ไปไปเลยว่า ใครมีหน้าที่ในการ จัดทำข้อตกลงนี้ เมื่อไม่จัดทำพนักงานตรวจแรงงานออกคำสั่งได้และคำสั่งนั้นมีผลทางการปกครองมีผลลงโทษตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ครับอันนี้เป็นเหตุผล ครับ สำหรับในประการที่สองนั้นเป็นประการแรกนะครับ สำหรับในประการที่สองที่เป็นข้อคำถามนะครับของท่าน วุฒิสมาชิกนะครับ ประเด็น right to disconnect นะครับ ถามว่า ทำไมต้องตัดคำว่าในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือออก เพราะความจำเพราะว่าเมื่อกำหนดเป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงานแล้วเนี่ย นายจ้างเขาจะไปกำหนดเป็นข้อบังคับ ในการทำงาน ใช้บังคับกับ ลูกจ้างทุกคนในสถานประกอบกิจการ การที่กำหนดว่า ในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ก็อาจจะเป็นความจำเป็นเร่งด่วนของนายจ้างแต่เพียงฝ่ายเดียวก็ได้ อย่างเช่น ลูกจ้างเมื่อเลยเวลางานไปแล้ว ออกไปพักผ่อนนอกสถานที่ไปไหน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 แล้วก็ไม่ได้เปิดเครื่องมือสื่อสารเอาไว้ นายจ้างมีความจำเป็นเร่งด่วนนายจ้างโทรเลย โทรไปหาลูกจ้าง ลูกจ้างก็ไม่สามารถรับได้เพราะว่านั่นเป็นเวลาส่วนตัวของเขา นายจ้างก็จะบอกเลยว่าเนี่ย ลูกจ้างผิดข้อบังคับกรณีที่ นายจ้างมีความจำเป็นเร่งด่วนแล้วลูกจ้างไม่เปิดมือถือ ก็จะมีการลงโทษกันตามข้อบังคับการทำงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ได้มีการอภิปรายกันในคณะกรรมาธิการวิสามัญ ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ไหม ลูกจ้างอาจจะต้องรับผิดโดยตัวเองไม่รู้ตัวเลยเพราะว่านายจ้างอ้างว่า ในช่วงที่ตัวเองไม่เปิดมือถือในช่วงที่ตัวเองไม่ได้ดูคอมพิวเตอร์เนี่ย ดูเมลเนี่ยนะครับเขามีความจำเป็นเร่งด่วน เมื่อติดต่อไม่ได้ก็จะลงโทษกับลูกจ้าง อันนี้ก็เป็นความจำเป็นนะครับ ที่ ตัดออก นะ ครับ ก็จะเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือที่กำหนดนายจ้างขึ้นมาเพื่อ ให้กฎหมายเนี่ยสามารถ ใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือจะบังคับกับใครบังคับกับนายจ้างนายจ้างไม่ทำออกคำสั่งคำสั่งนั้นน่ะนะครับถ้านายจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานมีโทษตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบหก อย่างที่สองก็คือเห็นว่าที่ตัด ว่าเว้นแต่ในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนออกเนี่ย นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการกำหนดเอาไว้ในข้อบังคับแล้วก็เป็นการอ้างฝ่ายเดียวของฝ่ายนายจ้างก็จะทำให้ลูกจ้างเนี่ยถูกลงโทษตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานได้ครับขออนุญาตกราบเรียนครับ